อ่าสวัสดีครับมาพบกับ JRW Summoner War นะครับ คลิปรีวิว monster นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ kahli มันอ่านว่าอะไรวะ kahli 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 อะไรแล้วแต่นะครับ หรือคนไทยนะครับ เรียกว่าหอมไฟนะฮะอ่าหอมไฟ มาดูกันนะครับ หอมไฟเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเป็น monster สามดาวนะครับ ธาตุไฟ ซึ่งเป็น monster สาย Attack นะฮะอ่าถ้า Awake แล้วนะครับ ก็จะได้ท่า God of Fire นะฮะ ก็คือ Increase the Attack Power แล้วก็ Speed นะฮะ Power Speed ไอ้ Attack Speed ของ monster ทุกตัวนะครับสอง turn แล้วก็เพิ่มเกราะให้กับ monster ให้กับตัวเองนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ skill อ่า ตัวนี้เป็น monster สาย Attack เอช พี ต่ำมาก ๆ แต่ damage น่าเอาน่าทำอยู่ฮะ อ่า ดูนะครับ ท่าแรก เป็นการเอ่อ cross attack ก็คือโยนขว้างไปขว้างไปหนึ่งทีนะครับ มีโอกาสติดพิษสาม turn โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอัพเต็มก็เอ่อยี่สิบ สาม สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดพิษ แล้วก็ตัวนี้ท่าสองนี่ครับ คือท่าทีเด็ดของตัวนี้นะฮะ มันท่า Tectonic Lift เนี่ยเอ่อ Tectonic Shift นะฮะ ท่าสองเนี่ยยังไงก็คือมันจะโจมตี monster นะครับ เป็นการเฉือน โดยที่ไม่คิด Defense ของ monster นะครับ อ่า คล้ายๆพวกโจ๊ก พวกวาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ damage มันรุนแรง แล้วก็อัพ skill เต็มง่ายด้วยครับ นี่นะครับ ถ้า skill เต็มก็ cooldown สาม turn นะฮะ ส่วนท่าสามเป็นท่าที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเพิ่ม Attack Power นะฮะ อ่า เพิ่มดาบ buff ดาบกับ buff speed ให้กับ monster ทุกตัวสอง turn นะครับ อย่างละสอง turn แล้วก็ตัวเองตัวมันเองเนี่ยจะเพิ่มเกราะนะครับ เหมือนวาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าอัพเต็มแล้วก็ cooldown สี่ turn นะฮะ Lead skill นะครับ มันก็จะเพิ่ม Critical Rate ของ monster ทุกตัวของธาตุไฟนะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า โอเคครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ดาวแดงหรือว่าสามดาวทอง ดาวทองเนี่ยฮะ หรือว่าดาวทองหรือดาวแดงหลายๆคนเนี่ยมีติดบ้านไว้ มันเป็นตัวที่ฆ่าได้ไวมากนะครับ ฆ่าหนึ่งตัวนะฮะ โอเคครับ แล้วมันเป็น monster สามดาว ซึ่งจับมากินง่ายนะครับ skill เต็มง่ายก็แรงนะครับ rune ที่ผมใส่นะครับจะเป็น Rage Blade นะครับ ก็ตามนี้นะครับ rune เดียวกับเคียวน้ำเลยนะครับ เพราะผมถอดมา อ่า แต่ยังไม่เต็มนะครับ อันนี้ยังไม่เต็ม โอเคครับ ก็ attack crit damage attack นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานของมันนะฮะ ใน Arena ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แต่ก็เดี๋ยวลองเอามาดูกันว่ามันจะไหวไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอ refresh ก่อน เออมีแต่บ้านที่เข้า <laughs> เข้าไม่น่ารอด เดี๋ยวขอหาก่อนนะฮะ บ้านนี้ บ้านนี้ อ่า บ้านนี้ บ้านนี้ก็พอได้ครับ ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอเค เออ มันจะคีไหม เจ็ดสิบเจ็ด น่าจะคีนะ อ่ะ โอเคครับ ก็ลองดูกันนะครับ เอ้ย นานไหม อ่ะ โอเค มาแล้วครับ โอ้ยเชี่ย fuck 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 no stun no stun โอเค โอ้ อ่ะ ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ ฟึบ อ่ะ คนไป เฮ้ย เฮ้ย คราวเนี้ย ผมขอใส่ buff ดาบก่อนนะครับ หลักการเล่นของมันก็คือ มันจะ buff ดาบ ซึ่งตัวเองเนี่ย รอดแน่ๆ เพราะว่าได้ใช้ท่าสามแน่ๆนะฮะ ได้ใช้ท่าสองแน่ๆนะครับ เราก็มี buff ดาบด้วย อ่ะ ผมก็ buff ดาบไปก่อน แต่เออ ดีมากครับ อีฟิตโง่นิดนึงครับ อ่า แล้วก็ ฆ่าอีฟิตไป คราวนี้นะครับ เออเออเอออ่า โอเค เรามาดูกันนะครับว่าท่าสองของหอมไฟนะครับ ถ้าเกิด buff ดาบแล้วก็ทีมนู้นเกาะแตก อ่ะ เกาะแตกเนี่ยไม่มีไม่เกี่ยวนะฮะ จริงๆมันไม่เกี่ยวเพราะว่ามัน ignore defense มันไม่ มันไม่สนใจ defense อยู่แล้วนะฮะ แต่เรามาดูว่าถ้าท่าสาม ท่าสองเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าคิ อ่ะ ปึ๊บ ดูกันครับ ฟึบ สามหมื่นหนึ่งนะฮะ อันนี้คือ rune ผมยังห้าดาวหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ยังอัพไม่เต็มด้วยนะฮะ สามหมื่นหนึ่งก็ถือว่าทำให้ตัว damage หรือว่าตัว sup เนี่ยตายได้ง่ายๆนะครับ ก็การน่าใช้ของมันก็ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วมันยัง buff ดาบให้เพื่อนในทีมด้วย อ่า โอเคครับ เดี๋ยวดูอีกสักหนึ่งตานะฮะ สำหรับตัวนี้จริงๆแล้วเป็นตัวที่เอาไว้ลง guild war ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ arena ได้ดีมากนะครับ อ่า ดูดูอันนี้มั่งนะฮะ เพราะว่า เอ่อ ในกิลมันมี skill เอ่อ ถ้าเกิดมันได้กลางโล่ตัวเองเนี่ย มัน มันได้ใช้ท่าสองแน่ๆนะฮะ ก็คือประมาณนั้น แล้วก็มีดาบอยู่บนหัวอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวที่สามดาวที่ถ้าใครไม่มี damage ไม่มีตัว damage เลยก็แนะนำให้ปั้นเลยนะครับ ตัวนี้ ผมใช้ตอนประมาณตอนที่ผมอยู่หนึ่งดาวสองดาวเนี่ยผมใช้ประจำนะครับ แล้วก็ แล้วก็ทำให้ขึ้นมาถึงปัจจุบันนี้ได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราใส่ของบับดาบ จริงๆเนี่ยเรียงทีมเนี้ยผมไม่ได้เรียง speed มานะฮะ ก็เลยดูงอกงอกแงกๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราดูกัน โอ้ no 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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวก โอเค ผมขอเคลียร์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเผื่อมีอะไรฉุกเฉิน อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้ตีลิงนะครับ คิก็ เอ๊ะ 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 เท่าไหร่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่แรงวะ เดี๋ยวย้อนไปดูผมแวบเห็นแวบๆว่าสองหมื่นสามใช่เหรอวะสองหมื่นอะสองหมื่นสามนี่ไม่คิแน่เลยอะ เออ ก็เดี๋ยวลองอีกตาหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวปรับช้าๆก่อน อันนี้ขอขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้เตรียมตัว เพราะว่าผมจะอัดคลิป คลิปของผมเนี่ยจะประมาณว่า เออ เล่นให้คุณดูแล้วก็คุณก็ดู เอออาจจะไม่มีตัดต่อแบบเฮฮาอะไรมากนะครับ แต่ก็รีวิวกัน ก็ก็ถือว่าดูได้ ผมว่านะ ตอนนี้มาอยู่ที่ดาวแดงแล้วนะฮะ ก็ เอ่อ อันนี้ อันนี้ยังไงเนี่ย ไหวปะวะ อ่า บ้านนี้แล้วกัน เนี่ย ตั้งล่อ ตั้งล่อ อ่า โอเคครับ ก็ตาม step ทีม combo ผมนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆ อยากดูตัวไหนนะครับ ก็ เขียนไว้ได้ ใน YouTube หรือว่าใน อ่า อะไรอะในแฟนเพจผมได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะพยายามรีวิวให้นะครับ ถ้าเกิดมี rune แล้วก็มีตัวนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า skill สองเนี่ยสามารถฆ่า arc ไฟได้ไหมที่ lead เลือดตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ lead เลือดตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง arc ไฟจริงๆมันก็ก็เป็นตัวที่หนาอยู่เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวดูท่าสองกันนะครับ หนึ่ง โอเค คิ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  โอเค คิก็เท่านั้นแหละฮะ เพราะว่ามันไม่สนใจ defense อยู่แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อันนี้คือ rune ไม่เต็มนะฮะ ย้ำอีกรอบ ประมาณนั้นแหละฮะ ก็น่าจะรู้แนวทางการใช้ของมันไปแล้วนะครับ ก็ผมก็ตอนนี้คือมันเป็นวันวันเสาร์สามทุ่มเลยสามทุ่มแล้วซึ่ง Guild War เนี่ยมันเข้าไม่ได้แล้วนะฮะ ก็เลยตี Guild War ให้ดูไม่ได้สำหรับตัวพวกนี้นะฮะ อ่ะ มาดู stat กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ ก็ stat ประมาณนี้นะครับ ก็ damage ตามที่เห็น อ่า ครับ ก็จริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ปั้นง่ายนะครับ หา rune มาใส่ให้มันก็จะตีแรงมากๆ แล้วก็เอาตัวรอดได้ระดับหนึ่งนะครับ ในการฆ่าตัวอะไรตัวหนึ่งเนี่ยพลิกเกมได้เลยนะฮะดู rune อีกรอบครับ ก็เป็น attack นะครับ crit damage ก็ attack นะครับเป็น rate base นะครับ อ่ะก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหอมไฟนะครับ ก็เพื่อนๆคนใดนะครับ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็เขียนลงใน YouTube หรือว่าในแฟนเพจ JRW Summoner War ได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปและอยากให้ผมทำต่อๆไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับใน YouTube นะครับ แล้วก็ติดตามกันได้เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ